ฮือฮาสาวคลอดลูกเป็นมนุษย์หมาป่าเชื่อถูกต้องคำสาปเพราะของที่กินตอนท้องก่อนหมอเผยความจริงแสนเศร้าวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปฟังเรื่องราวน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับหญิงชาวฟิลิปปินส์ค่ะเธอมีลูกชายสองคนและลูกสาวหนึ่งคนโดยลูกชายคนที่สองมีนามว่าจาเรนเขาเกิดมาพร้อมกับขนดกดำที่ผิดปกติเขามีเคราสีดำและขนยาวซึ่งมันขึ้นทั้งบริเวณใบหน้าลำคอแผ่นหลังและแขนซึ่งเมื่อเด็กน้อยโตขึ้นนะคะบรรดาขนก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะซึ่งวิธีเดียวที่ผู้เป็นแม่พอจะช่วยเหลือลูกชายได้ก็คือการหมั่นอาบน้ำให้ลูกอยู่เสมอในช่วงฤดูร้อนค่ะและเธอก็พยายามที่จะไม่ตัดขนให้เด็กน้อยเพราะยิ่งพยายามตัดขนก็จะยิ่งยาวและดกขึ้นอีกด้วยแม้เธอจะไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าอะไรทำให้เด็กชายต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่มีขนจำนวนมากแต่ทางแม่ของเด็กนั้นเชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะเธอถูกสาปเพราะครั้งหนึ่งระหว่างที่เธอกำลังตั้งท้องนะคะเธอได้รับประทานแมวป่าสีดำเข้าไปค่ะและนั่นก็กลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับลูกชายของเธอด้วยความที่เธอปักใจเชื่อเช่นนั้นนะคะตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณแม่จึงรู้สึกผิดและเสียใจกับความผิดครั้งนั้นเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะจวบจนกระทั่งลูกชายของเธออายุสองขวบนะคะคุณแม่กังวลมากกลัวว่าลูกจะถูกรังแกเมื่อลูกของเธอต้องไปโรงเรียนเธอจึงตัดสินใจพาลูกชายไปพบแพทย์ค่ะและความจริงทั้งหมดก็กระจ่างนะคะซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้วินิจฉัยว่าแท้จริงแล้วลูกชายป่วยด้วยโรคหายากอย่างโรคมนุษย์หมาป่าที่พบได้เพียงหนึ่งในพันล้านคนและในปัจจุบันทั่วโลกพบเพียง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย รายเท่านั้นค่ะก่อนที่แพทย์จะชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่าแม้โรคนี้จะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ก็สามารถบรรเทาอาการผ่านวิธีการต่างๆเช่นการกำจัดขนด้วยเลเซอร์โดยจะทำการรักษาทั้งหมดสิบคอร์สภายในเวลา สี่ถึงหก สัปดาห์และเนื่องด้วยการรักษาแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายสูงราวๆ หนึ่งพันหกร้อย บาทซึ่งถือเป็นภาระอันหนักอึ้งสำหรับครอบครัวนี้เลยนะคะสุดท้ายครอบครัวนี้จึงได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกค่ะเธอบอกนะคะว่าฉันรู้สึกขอบคุณมากกับคนที่คอยให้ความช่วยเหลือหวังว่าลูกชายของฉันจะมีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเขาได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ